จอยแพดสำหรับมือถือ Android สามารถตั้งค่าปุ่มในส่วนของแอป Gamepad Plus นั่นเอง สามารถเล่นเกมได้ทุกเกมไม่ว่าจะเป็น eFootball FC Mobile ROV ไม่ว่าจะเป็น Call of Duty ก็สามารถที่จะตั้งค่าปุ่มได้แบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่น BSP ไม่ว่าจะเป็น D3 D6 D7 D8 หรือว่า D9 ก็สามารถที่จะใช้งานเจ้าตัวแอป Gamepad Plus ตัวนี้ได้นั่นเอง เพียงการตั้งค่า 1 ครั้งจำแล้วสามารถที่จะใช้งานได้ทุกจอยนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของจอย MC 100 วัสดุพรีเมียมแบตอึดกันไปเลยนะครับ รุ่น Gamepad ในส่วนของ MC 100 มีทั้งสีขาวและสีดำสามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลยนั่นเองครับ ผ่านในส่วนของแอป Gamepad Plus เหมือนกันเพื่อนๆก็สามารถที่จะเซตปุ่ม แล้วก็ใช้งานได้เหมือนกับในส่วนของรุ่น BSP นั่นเองครับ วัสดุจะเกรดพรีเมียมกว่านะครับ ในส่วนของรุ่น MC 100นะครับ ทั้ง 2 สีสีดำสีขาวนะครับ การกด feeling นะครับ ในส่วนของการ touch ก็จะดีกว่านะครับ ในส่วนของตัวรุ่น BSP นั่นเองครับผมก็เกรดราคาก็จะสูงกว่าในส่วนของ rate ราคาก็พันนิดๆนั่นเองครับ ก็สามารถที่จะใช้งานในส่วนของการยิงมุมนะครับ ในส่วนของตัว eFootball นะครับ ในส่วนของตัว FC Mobile นั่นเองครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ในส่วนของ Android ย้ำนะครับ สามารถที่จะเซตปุ่มผ่านแอปในส่วนของ Gamepad Plus นั่นเองครับผม แอปนี้สามารถที่จะเซตได้ทุกจอยในส่วนของเกมครอบจักรวาลนั่นเองครับผมที่เราสามารถที่จะดาวน์โหลดใน store เซตปุ่มในส่วนของแอป แล้วก็สามารถเล่นได้เลย ในส่วนของตัว iOS นะครับไม่สามารถเซตปุ่มได้นั่นเองครับในส่วนของตัวจอยแบบนี้ แต่สามารถใช้ในส่วนของตัว Apple Arcade และในส่วนของตัวแอป PP SSPP จำลองในส่วนของเกม PSP ในส่วนของ iOS นั่นเองครับ ใครที่ตามหาในส่วนของ Joypad แบบนี้อยู่นะครับ สามารถกดเลือกที่ตะกร้าสินค้ากันได้เลย